สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชม รถคีบล้อยางนะครับ ครั้งแรกที่มารีวิว JGM JGM เก้าศูนย์แปดห้า แอล เอ็น แซด ขีด เก้า จี รถคีบล้อยางนะครับ เหมาะสำหรับคีบไม้ยูคา หรือว่าไม้เบญจพรรณต่างๆนะครับ แกะกล่องสดๆร้อนๆพี่น้อง เดินทางจากแดนแผ่นดินใหญ่ สู่เมืองช้าง JGM JGM เก้าศูนย์แปดห้า นะครับ อ่ะลงจากโรเบตหน่อย โอ้ล้อยาง ด้วยขนาดสิบสองตันนะครับ โอ้มีไฟท้ายด้วยมีเสียงออด ติด ใช้ทั้งบุ้งกีก็ได้พี่น้องแล้วก็ แล้วก็ที่คีบได้นะครับ ที่คีบไม้ แล้วก็มีตัว ตัวยึดด้วยนะครับ หมายถึงว่าใบมีดกด โอ้ขับเคลื่อน ขับเคลื่อนโฟวินเลยครับนะขับเคลื่อน แปดล้อเลย สิบสองตันอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเทสดูดิ หรือว่า จะลองตรงไหนได้ครับ วันนี้เดินทางมา คูขันครับ น่าจะอำเภอคูขัน ตรงนี้ โชว์สเต็ปหน่อย เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ มีบุ้งกีให้ด้วย โอ้แกคีบบุ้งกีลงครับนะ สี่สูบ เอ่อเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ อ่ะเนี่ยติดว่าลีดเวย์ JGM ก็ดูแลโดยลีดเวย์นะครับ อ่าบุ้งกีก็ใช้ได้ บุ้งกีห้าฟันอยู่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่ห้า ครับเอาไป ขุดอ่า วางท่อประปาได้หมดครับพี่น้อง หรือว่าจะขุดใส่ดำก็ได้อาคีบ โอ้ กดอยู่ไหม แน่ นะครับ โชว์ให้ดูเลย JGM ก็เป็นรถขุดเอ่อรถขุดก็ได้นะรถขุดแบบล้อยางแล้วก็รถคีบนะครับคีบ แบบล้อยางคีบได้ด้วยขุดได้ด้วย ครบวงจรเลย เป็นล้อยางก็ เคลื่อนได้ไปทุกที่ครับนะ มีพวงมาลัยขับ ส่วน ส่วนค่าตัวครับนะ ตัวนี้สิบสองตันค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับก็ถือว่า ถือว่าไม่แพงพี่น้องนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบใน JGM หรือว่า รถ คีบ แบบล้อยาง <laughs> ขุดแบบล้อยางด้วยครับก็ ทำได้ สนใจลีดเวย์ครับหนึ่งสี่หกสอง โอ้ โอ้นะครับเขากด เวลาจะทำงาน เขาจะกดนะครับกดใบมีดแล้วก็ ข้างหลัง ฐานรับข้างหลัง โอ้ยกได้ครับนะยกล้อได้เลย ค่าตัวนี่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าล้านครับสิบสองตัน โอ้ถือว่า ถือว่าไม่แพงนะพี่น้อง เออ ดูแลโดยลีดเวย์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นี่ครับ มีฐานยึด ยึดแน่นด้วยนะ ยึดหน้าหลังได้เลยแล้วก็คีบ โอ้ยกล้อได้ด้วยครับ ก็ลีดเวย์นั้น นำเข้ามา จำหน่ายถึงห้าแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดสมิธโม แล้วก็รถคีบล้อยางหรือว่ารถขุดล้อยางนี่ JGM นะครับ แล้วก็มีบ๊อบแคทรถขุดขนาดเล็ก นะครับสีขาว แล้วก็จะมี รถโม่ปูนซานี่ครับนะ แล้วก็จะมีโบแม็ก โบแม็กก็รถบดถนนนะครับ ครั้งแรกที่ผมรีวิว JGM ครับนะ JGM รุ่น เก้าศูนย์แปดห้า แอล เอ็น แซด เก้า จี สี่สูบนะครับ เจ็ดสิบห้าแรงม้าสิบสองตัน คีบไม้ยูคาไม้ยางพาราท่านใดที่ทำธุรกิจอยู่ครับนะ ดาวไม่แพงพี่น้องนะครับ ดาวไม่แพงแต่ก็มีการ พี เอ็ม แล้วก็ดูแลหลังการขาย ใช้ไปเถอะ สิบปีพี่น้อง นะไม่ต้องซ่อม คีบได้แล้วก็เปลี่ยนบุ้งกี๋ไปขุดดินก็ได้นะครับ อ่ะ รถของใหม่ ราคานั้นไม่ถึงสองล้านครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู รอบๆหน่อย ว่าเป็นยังไง โอ้ใช้ล้อ แปดจุดสองห้า นะครับ อาร์ สิบหก แต่ว่ารู้สึกว่าล้อจะใหญ่ ดูภายในก่อนอันนี้อยู่กับช่างด้วยนี่ครับ พวงมาลัยขับ โอ้ สะดวกสบายแอร์เย็นไหม ช่าง เออโอ้มาดูข้างในหน่อยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ แอร์ชุดควบคุมแอร์เครื่องเสียง เดี๋ยวดูดูหน้าจอครับ นี่ตรงนี้ก็มีระบบเกียร์ด้วยครับนี่ เกียร์ ห้าเกียร์ หกเกียร์ถอยหลังนะครับหน้าปัด พวงมาลัยตรงนี้เวลาขับ แล้วก็ตรงนี้เป็นชุด เหมือนขับรถขุดเลยครับ ส่วนเครื่องเสียงนี่ครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ แอร์อยู่ตรงนี้นะครับช่องช่องพัดลมแอร์ แอร์แถมพัดลมให้ด้วยครับ speaker อยู่ทางนู้น แล้วก็ปรับแต่ง นะครับ control อยู่ควบคุมอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่คร่าวๆครับของ JGM โอ้มีซันรูฟด้วยครับข้างบน นี่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับเอาไปคีบไม้ได้เลย นะครับหรือว่าจะ อ่า clearing โอ้ถังดับเพลิงก็มีพี่น้องนะครับ ไม่ธรรมดา สำหรับ JGM ดูแลโดย Leadway นะครับจัดให้ อ่ะ สนใจ รถ คีบล้อยาง JGM ก็ติดต่อ ชัยชุมพลได้นะครับ หรือว่าเซลล์ ลุงพลนะครับ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า สามแปดหกหกนะครับ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า สามแปดหกหกนะครับ ท่านก็จะดูแลแถวภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นรถขุดขนาดใหญ่ขนาดเล็กหรือว่ารถ คีบแบบล้อยาง JGM จัดให้ โอ้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องสักหน่อย หลอดไฟนี่ แอล อี ดี สี่ดวงครับสี่ดวงเขาก็จะกั้นกั้นเหล็กนะครับไม่ให้ ไม่ให้โดนกระแทกนะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องหน่อย นี่ครับเครื่องยนต์พี่น้อง เครื่องยนต์สี่สูบครับ อ่าเป็นเครื่อง โอ้ แต่หัวฉีดนี่เขาจะไฟฟ้าพี่น้อง นี่ครับ เล็กๆ แต่คอมแอร์เขา แล้วก็หม้อน้ำตัว cooler นั่นใหญ่ครับ อ่ะ หม้อน้ำเพื่อระบบหล่อเย็นไฮดรอลิกอยู่นู่นครับ สี่สูบเทอร์โบ แล้วก็ชุด ชุดขับปั๊มนะครับ โอ้โหปั๊มใหญ่พี่น้องนี่ โบะสวิงอยู่ตรงนี้ โอ้เขาวาง วางหลุมชุดเกียร์ ตรงนี้เกียร์พี่น้องเกียร์ด้วยครับ เกียร์แล้วก็ปั๊ม อ๋อนี่ เขาวางเครื่องมาเครื่องมาอย่างนี้ ตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิก จะอยู่ฝั่งไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้หมดนะครับนี่ ข้างในของเขา กับ JGM นี่ครับเครื่องยนต์ โอ้ มันจะดูแลง่ายพี่น้องโล่งดี ปลอดโปร่งดีครับ เครื่องยนต์เป็นยูชัยนะครับ อ่า ยูชัยหรือเวยชัยนี่แหละครับ เครื่องยนต์ นะไม่ว่ากัน โอ้ค่าตัวไม่แรงอ่ะนะ คุณนาแกมาคุมเองเลยผู้จัดการครับ แกมี น่าจะโรงรับซื้อ ยูคานี่ เจ็ดแปดโรงนะครับ นะ อ่ะ ช่างกำลังเทสอยู่สนใจก็ติดต่อชัยชุมพลได้ครับ ทั่วประเทศ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม แปด หก หก หรือว่าสอบถามลีดเวย์ได้ครับ หนึ่งสี่หกสองหรือว่าชาติเจริญทรัพย์ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ